สวัสดีค่ะ ดิฉันทนายความชิดชาภาพานิชนะคะ วันนี้ดิฉันอยู่ที่สภาทนายความในพระบรมในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ วันนี้นะคะดิฉันได้มีนัดกับนายกสภาทนายความค่ะ เพื่อที่จะมายื่นหนังสือ เพื่อร้องขอให้แก้ไขข้อบังคับสภาทนายความว่าด้วยมรรยาทนายความเกี่ยวกับการแต่งกายตามเพศสภาพค่ะ เนื่องจากข้อบังคับดังกล่าวได้เลือกปฏิบัตินะคะ ไม่อนุญาตให้พวกเราแต่งกายตามเพศสภาพในการว่าความในศาลได้ ส่งผลให้การแต่งกายว่าความของทนายความข้ามเพศในศาลปฏิบัติอาชีพอยู่ทุกวันนี้ถือว่าเป็นเรื่องผิดมรรยาทนายความ ซึ่งเรื่องดังกล่าวนะคะ ได้เคยขึ้นสู่ศาลปกครองกลางมาแล้ว และทนายความสภาทนายความนี้ก็ได้เข้าไปยื่นคำร้องขอถอนฟ้อง พร้อมกับแถลงต่อศาลปกครองกลางว่าตัวเองจะแก้ไขระเบียบข้อบังคับทุกอย่างนะคะ แล้วก็ เรียกให้ดิฉันไปเซ็นไม่คัดค้านการขอถอนฟ้องดังกล่าว เพราะว่าตัวเองนี่ได้มีมติจะถอนฟ้องและแก้ไขข้อบังคับ จนถึงทุกวันนี้นะคะ เรื่องดังกล่าวมันเกิดขึ้นเมื่อปี หกห้า หกหก ทุกวันนี้ สาม ปีแล้วค่ะ สภาทนายความไม่ได้มีการแก้ไขข้อบังคับเพื่อรับรองสิทธิในการแต่งกายตามเพศสภาพทำให้การแต่งกายว่าความของทนายความ lgbt+ ในทุกวันนี้ถือว่าผิดมรรยาทนายความ และวันนี้ดิฉันมีนัดกับนายกสภาทนายความ นายกสภาทนายความไม่ออกมารับหนังสือนะคะ ทั้งๆที่ตัวเองนัดกับดิฉันไว้ นั่งท่านนั่งประชุมอยู่ห้องข้างๆ ดิฉันและเพื่อนๆทนาย lgbt+ ทั้งหลายมาในวันนี้ต้องการมายื่นหนังสือให้กับท่าน เพื่อ ให้ท่านเนี่ยแสดงถึงความจริงใจและจริงจังในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวที่ผ่านมาแล้ว สามถึงสี่ ปี แต่ท่านไม่ได้แก้นะคะ แล้วท่านก็ไม่ได้ออกมารับหนังสือไม่ว่างที่จะออกมารับหนังสือและร่วมถ่ายรูป และ แสดงถึงเจตนารมณ์ในการแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังใดๆทั้งนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ได้แสดงถึง วันนี้ก็ได้แสดงออกนะคะ อย่างชัดเจนแล้วค่ะว่าสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ไม่ต้องการที่จะเคารพสิทธิมนุษยชน หลักการความเสมอภาคทางเพศของทนายความที่เป็น lgbt+ ในการว่าความ ในในศาลของท่านทุกวันนี้ก็ยังถือเป็นการผิดมรรยาทนายความอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ พวกเราต้องต้องตระหนักถึงปัญหาดังกล่าวและ และร่วมกันออกมาเรียกร้องเพื่อสิทธิมนุษยชนของพวกเรา เนื่องจากข้อบังคับดังกล่าวของสภาทนายนั้นขัดต่อรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย มาตรา ยี่สิบเจ็ด วรรคสาม และยังขัดต่อพระราชบัญญัติความเท่าเทียมระหว่างเพศ ปี สองห้าห้าแปด ซึ่งสภาทนายความแห่งนี้เองก็ได้ลงนามใน เอ็ม โอ ยู นะคะที่จะปฏิบัติตาม พระราชบัญญัติความเท่าเทียมระหว่างเพศในปี สองห้าห้าแปด นะคะ สิบ ปีที่แล้วนะคะ ได้ลงนามไว้ว่าจะปฏิบัติตาม แต่ปัจจุบันก็ไม่ได้ปฏิบัติตาม ไม่ว่าจะเป็นตัวพรบเองหรือคำวินิจฉัยที่เป็นคำสั่งของคณะกรรมการวินิจฉัยการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมระหว่างเพศ ปัจจุบันก็ยังไม่ทำ ทั้งๆที่ตัวเองลงนามไว้ว่าจะส่งเสริมให้เกิดการ มีความเสมอภาคทางเพศขึ้นในประเทศไทยรวมถึงองค์กรของตัวเอง ชัดเจนแล้วใช่ไหมคะพี่น้อง lgbt ที่เป็นทนายความทุกท่านว่าสภาทนายความแห่งนี้ไม่รับรองสิทธิมนุษยชนของทนายทนายความ lgbt ไม่เห็นหัวสมาชิกทนายความด้วยกัน พระราชบัญญัติทนายความที่มีวัตถุประสงค์ในการผดุงเกียรติและศักดิ์ศรีของสมาชิกทนายความนั้น คงจะต้องหมายความเฉพาะทนายความที่เป็นชายและหญิงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าทนายความที่เป็น lgbt+ แล้ว สภาทนายความแห่งนี้ไม่ได้เห็นความสำคัญแต่อย่างใดค่ะ ขอบคุณค่ะ